นี่มาส่งความสุขปีใหม่ให้ประชาชนชาวไทยพร้อมกันทั้งสี่คนเป็นไงบ้างครับบรรยากาศ แบบ new normal เนาะ
ครับผมก็เอาจริง ๆ ก็เป็นอะไรที่รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ใหม่ๆ เป็นใหม่เหมือนกันครับผมเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเออเป็นการแสดงโชว์ที่ไม่ได้มีคนดู แต่ว่าเราไลฟ์ให้กับทุกคนดู
อืม
ซึ่งเอาจริง ๆ มันเป็นความรู้สึกดีมากนะครับผมที่ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เจอกันแบบ ตัวจริง ๆ ใกล้ ๆ กัน แต่ว่าเราก็ยังสามารถเหมือนส่งความสุขให้กับทุกคนได้อะครับผมก็เป็นความรู้สึกที่ดีครับผมที่เราจะได้มาโชว์ในเขาน์ดาวน์ด้วยตั้งแต่แรกแล้ว แล้วก็แบบสุดท้ายแล้วถึงแม้ว่างานตัวแบบ <coughs> คอนเสิร์ตใหญ่มันจะไม่ได้เกิดขึ้น แต่ว่าเราได้มาไลฟ์ให้กับทุกคนอย่างเงี้ยก็รู้สึกดีใจครับ
อืม
จุดพลุด้วยวันนี้
ใช่ครับ
เป็นไงฮะพลุวันนี้สวยงามขนาดไหนเหมือน
สวยงามมากเนาะ
ครับก็จริงๆก็ทุกๆทุกๆปีอยู่แล้วนะครับเซ็นทรัลเวิลด์เขาก็จะมีจุดพลุ สวยมากๆอยู่แล้วนะครับปีนี้ก็อาจจะ ไม่ได้มาดูกันตรงนี้เยอะเหมือนทุกปีแต่ว่าก็ได้ดูผ่านไลฟ์ของหลายๆช่องทางด้วยนะครับผมก็ ยังมีความสุขกันเหมือนเดิมแต่ว่าในรูปแบบใหม่อะไรเงี้ยครับ
ครับ
อ่ะโชว์ของพวกเราทั้งสี่คนเมื่อกี้ก็มีเพลงพิเศษที่ร้องพร้อมกันทั้งสี่คนด้วยเกิด
ครับ
ครับผม
ก่อนในใจเวอร์ชันพิเศษเนี่ย
ครับผมก็เป็นก่อนในใจที่พวกเรา น่าจะร้อง
กันครั้งแรก
ร่วมกันครั้งแรกเนาะ
ใช่ใช่ครับ
กันสี่คนครั้งแรกครับก็เป็นเพลงพิเศษที่
อืม
เรามอบให้กับทุกคนในโอกาสพิเศษที่แบบเหมือนวันนี้เราอาจจะไม่ได้มาเจอกันตรงนี้แต่ว่าเราก็จะส่งความสุขให้กับทุกคน
อืมใช่ อืม
ไปถึงทุกคนครับผม
งั้นอวยพรปีใหม่ชาวไทยทุกคนนะครับ
ไป
อวยพรปีใหม่นะ
อ่า
ก็ เข้าปี 2021 นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขมากๆครับคิดสิ่งใดก็สมปรารถนาครับผมก็ขอให้สุขภาพของทุกคนเนี่ยแข็งแรงนะครับก็พวกเราสี่คนก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับผม
ครับ
ต่อไหม คือไอจะต่ออะไรไม่รู้ครับ
อ๋อได้ครับก็ <laughs> อวยพรเหมือนเมื่อกี้แล้วกันนะครับผมก็อยากจะให้ พอไปถึงวันนี้นะครับผมวันที่31ธันวานะครับผม ของปีหน้านะครับผมก็อยากจะให้ทุกคนได้สามารถกล้าพูดกับตัวเองได้ว่าปีนี้เป็นปีที่ดีที่สุดของเราแล้วอะไรเงี้ยครับผมก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับผมว่าไม่ว่าทุกคนจะกำลังผ่านอะไรอยู่ถึงแม้ว่ามันจะดีหรือไม่ดีแต่ว่าผมเชื่อว่าปีหน้าเนี่ยมันจะต้องเป็นปีที่ดีของทุกคนแน่นอนครับผม
ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ